สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาแจกหวยรัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือน 9 64 เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ จั่งใดคันมักคันชอบก็ติดตามกันแน่เนาะ งวดนี้หวยออกวันพฤหัส กำลังวันมี 1 มี 4 มี 7 จับใส่กัน 1 8 1 2 1 3 4 8 4 2 4 3 7 8 7 2 7 3